ดีมื้อนี้ลุงพันชาวนา channel ก็สิมาฮ้องเพลงกับลูกสาว อยู่กลางทงพี่น้อง ฮ้องเพลงลิ้นโอ้ย อยู่กลางทงกลางทา เอาเพลงหยังสุดที่มา เพลงหยัง เอาเพลงสาวอาสพรบ่ บ่ อ่า อ๋อเพลงสาวอาสพรบ่ พอชุติมา ห้องอยู่กลางทง คิดฮอดแห้งแห้ง ขวัญแพงสาวอาสพร คิดฮอดเจ้านั้นงามงอนสาวอาสพร อายยังจำมัน เที่ยวงานคืนหนึ่ง ไอ้เก็บมาซึ้งเมื่อยามจากจร ไอ้บอกหักเจ้างามงอนสาวอาสพร เมื่อคืนวันเพ็ง ปากแดงแก้มขาว น้องสาวยินเบียร์ให้ดื่ม ตัวอ้ายยังบ่เคยลืม สองเฮาดื่ม เบียร์แก้มเสียงเพลง ส่งยิ้มให้อ้าย มีความหมายว่าเป็นกันเอง ยามไกลจิตใจวังเวง ฝากเสียงเพลงมาตามสายลม ยังจำได้บ่ ไผน้อโทรมาถามข่าว หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า กอดเข่าคิดถึงโสมยง ยามนอนบ่หลับ อยากกลับ ไปหาตาคม หากเขาแรงแรงลมลม บุญอ้ายบ่สมฐานะต่างกัน คิดฮอดยังแห้งบัดยามเมื่อแลงอ้ายฝันเห็นหน้า ตกใจตื่นสะอื้นภาวะ อยากเห็นหน้าผู้มาเข้าฝัน ให้รออ้ายก่อน งามงอนอย่าได้เปลี่ยนแปร ให้รออยู่ที่นาแค่สาบานนาแค่สัญญาได้ บ่